สวัสดีเพื่อนสมาชิกแล้วก็ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ Hotel Sierra Four Papa Romeo X-ray ไอ้หนุ่มมันนอกที่หลอกใครไม่เป็นนะครับ หรือนายักษ์ใหญ่นะครับ วันนี้ไม่ได้ไม่ได้อวดเสา แต่อวดขาตั้งครับ ได้จากร้านของเก่ามา หกสิบ บาทครับ ก็เลยมา ดี ไอ วาย เอาไว้รองเสาพอดีพอดีเลยครับ เวลาไปท่องเที่ยวตกปลาเนาะอันนี้สายอากาศแบบยาจกเลยคนยากเลยแล้วกัน งบประมาณการสร้างน้อยมาก น่าจะประมาณสัก สองร้อยบาทแล้วกันเนาะต้นนี้อ่ะตีสักสองร้อยห้าสิบแล้วกันอ่ะค่าเบียร์ขวดหนึ่ง ความถี่หนึ่งห้าศูนย์ หนึ่งหกแปดถึงหนึ่งเจ็ดสี่นะครับ เท่าที่วัดดูนะครับ ก็ เอ ดับเบิลยู อาร์ ลงสวยนะครับกำลังส่งก็ได้ด้วยนะครับ S ลงแล้วต้องวัดต้องได้ด้วยนะครับ ต้อง match กันนะครับ ก็ลองดูนะครับ โดยปกติเวลาสร้างสายอากาศเสร็จเนี่ยผมจะวัดที่โคนเสาดูนะครับ เอ ดับเบิลยู อาร์ จับตรงนี้เลยนะครับ ถ้าตัวนี้ลงเท่าไหร่ ใส่สายก็จะลงเท่านั้นนะครับ ไม่ใช่ว่าเราทำตัวนี้วัดได้อ่า เอ ดับเบิลยู อาร์ สอง แต่ใส่สายแล้วลงมันก็ไม่ใช่นะครับ เพราะสายนี้ผมจะ calibrate ด้วย dummy load ทุกครั้งนะครับ ก็ลองดูนะครับจะสังเกตว่าทำไมรูปร่างมันเป็นอย่างนี้ไม่แปลกหรอกฮะที่ผมจะทำจากด้ามไม้ถูพื้นร้านของเก่านะครับ นี่เข็มขัดรัดก็ประหยัดไป ยี่สิบ บาทนะครับ ที่ต้องซื้อคือสายนำนะครับ นี่เราก็คั่วนะครับ อะไรต่างๆเนี่ยยาวบั่นสั้นต่อไม่พอซื้อนะครับ ตามนั้น เดี๋ยวเราทดสอบความถี่ที่เราต้องการนะครับ ก็เอาไปที่หนึ่งหกแปดเลยแล้วกันหนึ่งหกแปดนะครับ เช็คกำลังส่ง แพ็คฐานนะ ก็ประมาณห้าวัตต์นะครับ ก็ calibrate ดู calibrate นะครับ ก็ประมาณ หนึ่งจุดหนึ่งอะก็น่าจะพอเล่นได้อ่ะความถี่สูงๆไม่ไงหนึ่งเจ็ดสี่ไม่รู้ใครใช้นะครับหนึ่งเจ็ดสี่ก็ลงดีครับเนี่ย เอสลงล้อวัตต์กำลังส่งก็น่าจะได้ด้วย เห็นไหมครับก็ตกไม่มาก แต่หนึ่งหนึ่งหกแปดเนี่ยกำลังดีเลยครับอ่าเดี๋ยวหนึ่งห้าศูนย์เป็นไงหนึ่งห้าศูนย์ก็ตกมาหน่อยหนึ่งเข็มจะไม่ค่อยนิ่งเท่าไหร่นะครับตัวนี้รอเปลี่ยนอยู่ครับ ก็หนึ่งห้าศูนย์หนึ่งหกแปดหนึ่งเจ็ดสี่ใช้ได้อ่ะเดี๋ยวลองหนึ่งสี่สี่เป็นไงอ่ะหนึ่งสี่สี่ศูนย์ศูนย์ศูนย์ก็ขยับไม่มาก พอเล่นได้เนาะครับผม ตามนั้นครับ ครับผมเราทดลองทำเพื่อการศึกษาทดลองฮะผมถนัดสร้าง แต่ไม่ค่อยถนัดใช้เท่าไหร่ เพราะผมก็ไม่รู้จะคุยกับใครครับหนึ่งห้าศูนย์กับหนึ่งหกแปดโอเคนะครับผมเช้านี้ ผิดถูกชี้แนะกันครับผมนะครับ ขอบคุณมากครับ เดี๋ยวเตรียมตัวทำงานแล้ว